องค์ธรรมของเกนจิวินเยยทุกะ ตามนัยที่หกแห่งอัฏฐสาลินีอัฏฐกถาคือ ปฐมบท องค์ธรรมได้แก่ปัญจารมณ์ มีรูปารมณ์เป็นต้น ที่พึงรู้ได้โดยมโนธาตุสาม ทุติยบท องค์ธรรมได้แก่จิตแปดสิบเก้า เจตสิกห้าสิบสอง รูปยี่สิบเอ็ด เว้นวิสยรูปเจ็ด นิพพาน ที่ไม่พึงรู้ได้โดยมโนธาตุสาม องค์ธรรมตามนัยที่สิบแห่งมูลฎีกาคือ ปฐมบท องค์ธรรมได้แก่จิตแปดสิบเก้า เจตสิกห้าสิบสอง รูปยี่สิบแปด นิพพาน ที่พึงรู้ได้โดยมโนทวาราวัชนะจิตหนึ่ง มหากริยาญาณสัมปยุตตจิตสี่ กริยาอภิญญาจิตหนึ่ง ทุติยบท องค์ธรรมได้แก่จิตแปดสิบเก้า เจตสิกห้าสิบสอง รูปยี่สิบแปด นิพพาน ที่ไม่พึงรู้ได้โดย บัญญัตตารัมมณิกจิตเอกันตะยี่สิบเอ็ด